พู้นน่ะ โอ้ นี่ โอ้ หลายดอกอยู่ตั๊วเนี่ย ตอนแรกเห็นดอกเดียวครับผม เห็นแล้ว เอ้า มันๆ ครับผม ครับ ก็สวัสดีตอนเช้าครับผม สู่ผู้สู่คน พาเข้าป่าหาเห็ดคือเก่าครับผม มื้อนี้ยังบ่ทันได้เข้าป่านะครับ ขับมอไซค์มานะครับผม มาพ้อเห็ดตะไคข้างทางนะครับเนาะ นี่ครับผม เห็ดตะไค โอ้ นี่เป็นจังซี่แหละครับผม ช่วงนี้แมลงมันหลายนะครับ แมลงกินเห็ด พวกจิ้งหรีด พวกจุดจี่ พวกตั๊กแตนนะครับ กินเบิด กิ้งกือ หนอน นี่ โอ้ หลายดอกอยู่ตั๊วเนี่ย ตอนแรกเห็นดอกเดียวครับผม สี่ดอก อุ้ย ขาหัก อ๋อ ปวกกิน ครับผม สี่ดอก นี่เห็นไหมครับเนี่ย นี่ ดอกกำลังงาม นี่ เอาละ นี่ครับผม ก่อนเข้าป่า ได้ป่นหนึ่งแล้วนะครับ เห็ดตะไคข้างทาง อ่ะ ฮอดป่าเห็ดแล้วครับผม เดี๋ยวเข้าไปเบิ่งในป่ากันครับ ว่าสิเกิดบ่เนาะครับเนาะ เดี๋ยวพาไปเบิ่งหม่องเห็ดตะไคมันเกิดก่อนครับผม นี่ขาวๆ อยู่นี่แม่นบ่ อู้ แม่นนะครับผม อุ้ย อีกดอกหนึ่ง สามดอก นี่ครับผม ใหญ่เร็วนะครับ เห็ดไค เมื่อวานนี่บ่เห็นนะครับ น่าจะอยู่ใต้ใบไม้ นี่ดอกหนึ่ง โอ้ ดอกนี้ขึ้นรา บ่ได้ครับผม ดอกนี้ก็ขึ้นรา พู้นน่ะ โอ้ จุ่มกำลังงามครับผม ดอกนี้บานแล้ว จุ่มหนึ่ง อุ้ย ขาขาด นี่พวกอยู่ใต้ใบไม้นี่ขึ้นรานะครับ อุ๊ย เสียดายนะครับเนาะ นี่มาทางนี้อีก สองจุ่ม สามจุ่ม แต่ว่าขึ้นราเบิดพี่น้องเอ้ย เสียดายนะ อาจจะได้ดอกนี้ดอกเดียวนะครับ หม่องนี้มีบ่ นี่เด้ จุ่มหนึ่งนะครับ เมื่อวานนี้ได้สองดอกมา อุ้ย พุ้นอีกนะ จุ่มหนึ่ง เห็ดตะไคร้ จุ่มน้อยๆ มีอีกนะครับ งามๆ เลย จุ่มน้อย ตั้งแต่จ่งไว้บ่เหลือนะครับ จุ่มน้อยๆ มัน นี่จุ่ม นี่แบบนี้ พอเสียบไม้จี่ตำแจ่วได้ครับผม ทางเทิงพุ้นก็มีครับผม นี่สองดอก สามดอก อู้ สี่ดอก เดี๋ยว เดี๋ยวครับเลย เอาดอกทางล่างนี่ก่อนครับผม นี่ดอกใหญ่ เนี่ย จุ่มมันเกิดใหม่ก็หลายครับผม ไอ้นี่บ่ขึ้นรานะครับหม่องนี้ สองดอกตัวนี้ อู้ อีกดอกหนึ่งครับผม เบิ่งดอกที่มันขึ้นราครับ ตั้งหลายดอก ดีอยู่ดอกเดียว เฮ้ย อันดอกหนึ่ง เห็ดตะไคร้หอมๆ ครับผม กลิ่นหอมมากครับ หม่องนี้เห็ดเน่า เป็นยังไงดอกนี่ ขึ้นราคือเก่า มาเบิ่งอีกฮ่มหนึ่งครับผม ฮ่มเห็ดไข่ มีบ่มื้อเนี่ย บ่มีเกิดใหม่ครับผม เด็ดดอก เมื่อวานนี่ เอ๊ะ ฮอยคนมาคือจั่งใด ฮอยเขี่ยไปใหม่ๆ นะครับ นี่ ได้หลายเติบนะครับผม เข้ามาเห็ดตะไคร้ สองสามฮ่ม แล้วก็ข้างทางครับผม เหลืออยู่นี่ดอกหนึ่ง ดอกน้อยๆ เห็ดก่อแดงน้อยครับผม เปื่อยดอกนี้ อาจจะเบิดแล้วครับ เพราะว่าเกิดหลายมื้อแล้วครับ เห็ดก่อแดง เห็ดหน้าแหล้ ดอกหนึ่ง บานเบิดแล้วครับผม เห็ดก่อแดง ดอกนี้ได้อยู่นะ เกิดขึ้นล้าครับผม ดอกพุ้นก็บ่ค่อยดี โอ้ ไข่เห็ดละโงกครับผม สามไข่ เห็ดละโงกก็จะเกิดจั่งใดบุครับ เกิดแค่ละน้อย เกิดบ่หลายนะครับผม ไข่ใหญ่ๆ น่าจะเป็นเห็ดละโงกขาว สามดอก เห็ดหน้าแหล้ครับผม มันจะมีดอกเดียว ก่อแดงดอกหนึ่งครับผม ทรงห่างๆ นะครับมื้อนี้ บ่แม่นยุบเบิดแล้วบ่เห็ด อันนี้เห็ดหยัง เห็ดก่อแดง ได้อยู่ครับ นี่เห็ดหน้าแหล้ครับผม เอา หม่องละดอก สองดอก แดงดอกหนึ่ง นี่ตอนแรกผมคิดว่ามันสิขมครับชนิดนี้ แต่ว่าบ่ขมนะครับ ขาแดงๆ เห็ดหน้าแหล้ นี่ โอ้ ดอกงามอยู่ครับผม อีกสองดอก นี่ก็เห็ดก่อคือกันครับผม พันธุ์นี้ออกสีเหลืองนะครับ มีหลายสีเห็ดก็ได้ นี่ครับผม รสชาติคือจั่งเห็ดก่อแดง นี่ดอกตูมมันครับผม เป็นแบบนี้ครับ เห็ดแดงดอกหนึ่ง บ่เป็นหมู่แล้วครับผม พ้อหม่องละดอก เมื่อวานเห็นหลายอยู่นะ เห็ดอันนี้ มื้อนี้ถ้าจะยุบครับผม สองดอก โอ้ ดอกนี้บ่ดีแล้วครับผม ได้ดอกเดียวดอกนี้ ก่อแดง ดอกงามๆ เห็ดหยังเนาะ บานเพอเวอร์อยู่ อ๋อ เห็ดข่าครับผม เห็ดข่า เห็ดข่าจริงๆ ก็กินได้นะครับผม บ่เบื่อ นี่เด้ เห็ดก่อแดง ก่อแดงน้อยนะครับ ฮอยงัวเที่ยวครับผม งัวเตะ สี่ห้าดอก เห็ดถ่านดอกหนึ่งครับผม หมองละดอกอีหลี มื้อนี้นะ หม่องละดอก ไปเรื่อยๆ เดี๋ยวก็หมาน นี่ครับ ดอกบ่ทันแก่ปานใดครับดอกนี้ โอ้ พี่ หมู่มันอยู่พี้ ครับนี่ ใต้คุ้มไม้นี่ครับ เห็ดถ่าน ดอกนี้แมงกิน ดอกอ่อนดีอยู่ ดอกนี้เด้ ได้อยู่ครับผม อีกสองดอก นี่เด้ ได้ปะ ได้ โอ้ หม่องนี้หลายดอกครับผม นี่อีกดอกครับ เห็ดกอแดงครับผม สองดอก เหี่ย เหี่ย ฮอยงัวเหยียบ ดอกนี้ ได้บ่ดอกนี้ เห็ดหน้าแหล่ อู้ ดอกใหญ่เลย ได้อยู่ครับ เห็ดผึ้งนกยูงครับผม ดอกหนึ่ง เกิดหลายๆ อู้ เห็ดหน้าแหล่ พุ่น ดอกใหญ่ครับ ทางล่างพุ่น แมงกินอีกแล้ว แบ่งกันคนละดอก เห็ดมันปูครับ เห็ดมันปูครับ สองดอก อันนี้เป็นเห็ดมันปูน้อยนะครับ มันมีมันปูใหญ่ๆ ที่น้องแพงไปเก็บนะครับ นี่มันปูเล็กนะครับ เห็ดแป้งดอกหนึ่งครับ เห็ดหยังนี่ เห็ดมันเขียว ขาหัก ของก็ดอกสองดอกครับมื้อนี้ เห็ดบ่ค่อยออก มื้อนี้อากาศเย็นๆ นะครับผม มีลมพร้อมนะครับ เทิงดอยนี่อากาศดีครับผม เอา เลาะไปอีกนะครับผม มีไฟมันไหม้ เฮ้ย นี่เด้ เห็ดหน้าแหล่ กำลังเห็นนะครับผม บ่ได้เห็นไว้นะครับ นี่ดอกตูม โอ้ ดอกงาม เห็ดหน้าแหล่ นี่ อู้ ดอกงามเลย ดอกหนึ่ง ก็ไข่เห็ดละโงก โงกขาวครับผม พ้อเห็ดไข่อีกแล้วครับผม จุ่มหนึ่ง นี่ก็แม่น อีกนะครับ กำลังขึ้น สองดอก ดอกน้อยๆ มันก็มีครับผม อู้ เพียดอกหนึ่ง ดอกนี้ โอ้โห ผลอิ่มเลยครับดอกนี้ นี่เป็นเห็ดแป้งครับผม ว่าเห็ดตะไคร้บ่แม่น เห็ดถ่านครับผมดอกนี้ ถ่านน้อย เกิดเทื่อละดอก เห็ดแป้งครับผม นี่ ดอกงามอยู่ครับ เน่าเบิด หมู่มัน ดอกจุ่มๆ นี่ ดอกงามนะครับเนี่ย เห็ดแป้ง นี่ เห็ดหยังบุญ เห็ดกอ กอแดง อีกสองดอกครับ เทิงอีกดอกหนึ่ง เปื่อยบ่ เปื่อย ว่าแล้ว เห็ดกอครับผม อยู่ข้างล่าง สามสี่ดอก สามดอก ดีบ่ดอกนี่ โอ้ ดีอยู่ครับผม เน่า ได้สามดอก ได้ตาหนึ่งพอดีครับผม เต็มแล้ว เอาแล้วครับผม สวยเติบแล้วครับ ก็คือสิพอส่ำนี้ครับ บรรยากาศมื้อนี้มืดครึ้มนะครับผม เดี๋ยวอีกจักหน่อยฝนก็ตกนะครับ ฝนมักที่ตกช่วงบ่ายๆ นะครับผม บ่ายๆ แลงๆ นะครับเนาะ ตกเกือบทุกมื้อนะครับ แถวนี้ เห็ดดอกเห็ดดินนี่ก็เริ่มยุบนะครับ ก็มีบ่หลายนะครับเนาะ ก็พอได้เล็มไปเรื่อยๆ นะครับผม แถวนี้เป็นหมู่เป็นหมู่ยุบเบิดครับผม ถืกฝนตกฮำแน่ แล้วก็เกิดหลายมื้อแล้วนะครับ สำหรับเห็ดดอกเห็ดดินนะครับ อ่ะ เดี๋ยวก่อนกลับบ้านก็มาสรุปผลงานกันก่อนครับผม นี่ครับผม ก็ได้ตาหนึ่งอยู่นะครับ สำหรับผลงานมื้อนี้นะครับผม ได้เห็ดตะไคร้หลายเติบครับ มื้อนี้ไปพ้ออยู่ข้างทางแล้วก็เข้าฮ่ม เห็ดตะไคร้ก็ออกดีอยู่นะครับผม ฮ่มละสี่ห้าดอกอยู่ นี่ครับ เห็ดแดงนี่ก็เหลือบ่หลายนะครับ เห็ดหน้าแหล้นี่ก็เหลือบ่หลาย ได้เก็บห่างๆ ไปนะครับ มื้อนี้ส่วนหลายน่าจะเป็นเห็ดตะไคร้ครับผม เห็ดตะไคร้น่าจะราวๆ เคิ่งตาอยู่ครับ เอ้า ได้หลายอยู่ครับผม เห็ดมันปูก็มีสองสามดอกนะครับ เห็ดเผิ้งยังบ่ออก เห็ดละโงกก็ได้สามสี่ไข่นะครับผม สำหรับมื้อนี้ เอ้า หมานๆ ครับผม นี่ครับ ก็ถือว่าหมานเติบครับผม สำหรับคลิปนี้นะครับเนาะ ก็พอได้เก็บได้เล็มไปเรื่อยๆ อยู่ครับ ส่วนหลายก็เป็นเห็ดตะไคดอกงามๆ นะครับ มื้อนี้ ส่วนน้องแพงก็ไปเลาะอยู่ป่าใกล้ๆ นะครับผม ฝนตกเมื่อวานนี่ ทางมันลื่นครับผม มายาก ผมก็เลยเข้ามาทางในนี่ผู้เดียวนะครับ สำหรับมื้อนี้น้องบ่าวกับน้องแพงหาอยู่ทางนอกนะครับผม เดี๋ยวก็กลับบ้านแล้วครับผม นี่ครับ สำหรับคลิปนี้ก็ได้เพียงเท่านี้นะครับเนาะ ก็เอาไปลุ้นกันต่อคลิปต่อไปพุ้นล่ะครับ ว่าสิไปหมายใดก็เอาไปลุ้นกันคลิปหน้านะครับเนาะ ก็ขอขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ครับผม ทุกการติดการตามนะครับ สำหรับมื้อนี้ก็กลับบ้านก่อนครับ สวัสดีครับ ได้หลายเติบอยู่ครับผม หนักอยู่ครับ